อ่านี่ครับสวัสดีครับพี่น้องมวลชิวก็ได้ดังเดียวนะครับวันนี้อยู่เถียงนาน้อยนะครับแล้วก็จะกินกุ้งเตี้ยนแล้วก็ ย่างปลาไดนะครับมาซ่อนปลาอะไรอ่ามาซ่อนปลากับบ่าวหมองแล้วก็บ่าววันนะครับวันนี้นี่
น่ะโดนช็อตมันโดนช็อตนี่นะ
นี่ก็คือกุ้งเต้น เออปูกินอะไรนั่นอันปวดอีเหรอนั่นเอาสาระอืมนี่นี่กุ้งกุ้ง อืม แล้วก็หมอล่างนั่นน่ะ ปูเอ๋ปูย่างอ่ะ
อยู่กับเราวันนะเตรียม
ย่างสองเออเนี่ย
เป็นไงเดียวกัน
นะครับปูเขา
เดียวกันลำตัวอย่างนี้
กินกุ้งเต้น ไอ้หมอมากับปูเนี่ย
วัน
เนี่ยครับพี่น้องอันนั้นก็
น้ำวัวป่าน้ำมากกว่าผม
ปลาไดของเบาวันเขานะครับแล้วก็มีปลาช่อนก้างนะฮะนี่ แล้วก็มีปู นี่ครับแล้วก็ที่ทำก้อยกุ้งกันตอนนี้
มากิน
ทีนี้ก็ใส่กุ้งฝอยของเขานะฮะกุ้งเต้น
กุ้งเป็ด
ข้าวคั่ว
แล้วก็
แล้วก็จะมีปูไตแล้วนะฮะ สดๆ ช่วยกันช่วยกันมะนาวบีบใส่เลยครับ อืมน้ำปลา
โอ้ย
อืม อืม นี่ก็คือตะตำ ทุ่งนา ชูรส
ชูรส
ช็อตรถว่ะ
พริกป่นนะฮะ
แล้วก็
พริกป่นก็ ยายลื่นคาลัมก็เป็นคนคั่วนะฮะคง เปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน ใส่น้ำเปล่าอย่าใส่น้ำเกลือ อืมอืมใส่อีกนิดละ
เดี๋ยวว่าใส่น้ำใส่อีกอ่อนไหม
มันบ่ก็มันบ่อยหังอืมน่ะ เฮ้ยยับยับเลยก็มา ใส่บีบอีกก็แล้วอืมบ่บีบให้เต็มบ้านก็มา อืมครับ ทีนี้ก็ปลาเราก็จะสุกแล้วกุ้งเต้นแล้วสุกเดี๋ยวเสียใจอาเสียรายไม่มีนั่นนะครับ
ลอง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 ดูนะครับ
ไม่มีข้าว ข้าวข้าวข้าวหนาวอ่อมแล้วข้าวเหนียว
ลองดูด้วย
ฮะ
อร่อยอร่อยมากครับอร่อยจริงๆเลย
<laughs> ในเบาสวยก็มานะฮะวันไหนเนี่ย บรรยากาศที่เถียงนาครับ อันนี้ก็จะสุกแล้ว อืมเสียบมือมันเน่า ปลาช่อนกลางเนื้อขาวโจ้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดูนะครับพี่น้องแล้วก็นี่ก็คือปูหิน อืม โอ้ยเดี๋ยวมันต้องปิ้งปิ้งหน่อยนี่ก็น้ำหนาวสวย
อ่าดูให้สุดกินกล้วยกินกล้วยกันเลยมา
ถ้าอยู่ในพวกปิ้งจำกันหนาละ
วันนี้ อ่าครับอ่ากินเลย อันนี้คือเป็นปูจับมาเองนะคะมันจะให้โชว์รู้ว่า ข้างในมันถ้าเป็นปูตัวเมียนะมันจะออกได้เยอะหน่อยนะฮะอันนั้นตรงนี้มา เห็นป่ะ อันนี้คือเป็นปูที่แบบว่า อร่อยนะครับ ไม่รู้ว่ามนกินอะไรมนก็ว่าอร่อยหมดเลยมันก็อร่อยจริงอ่ะ ถ้ามนไม่ชอบกินนะมนไม่กระแลหรอกถ้ามนไม่ชอบกินมนก็คือไม่กินเลย อืมร้อน กินให้ดูหรือกินปูก็หาย นี่อันนี้ก็คือเป็นช้อนนะฮะแล้วก็ตักออกมาแบบนี้เลย แบบนี้อร่อยมากที่สุดนะ เฮ้ยติดตกอ่ะตกตีไหม นะฮะ อืมอร่อย
ออกของมัน
อืมอร่อยตัวปลอมเพราะมีออก
ไม่เป็นปอกครับไม่มีออกไม่ไม่ยืดอะไรครับมีนิดนิดหน่อยหน่อยแค่
อืมอ่าตัวเมย์น่าอร่อยอ่ะเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ อืม อร่อยสุดยอดมากครับ ครับพี่น้อง ก้อยกุ้งเนี่ยฮะเรียบร้อยเนี่ยฮะมาเสียบมาดูสู้อะไรเนี่ยเฮ้ยหายกันตัว
เนี่ย
อืมนี่ฮะ นี่สามสี่คนมีบ่าวสวยแล้วก็บ่าวหมองแล้วก็บ่าวบ้านนะครับเอาไปแน่นอนนั่นโตเฮียก็ก็กินเกลือกินนั่นมากุ้งดิบอยู่ อ่ะมันจัดไปนะครับ ฮัลโหลเสียใจลืมเอาข้าวเหนียวมานะครับ เดี๋ยวมอนจะกินปูก่อนนะฮะปูสด อืม มันของมันปลามาเหรอ ก็กินกับเกลือ
อ่ะกินกับปิ้ง
ปลา อืม มันไปห้องก็หล่นเอาตัดปลาให้ นี่น้ำปลาพูดคนไหนมันก็ อืม อืมอะไรให้น้ำปลาก็
อันในเลือดหนึ่งใดกันนะ
อ่ะมันไปห้องหายละ อืม ก้อยกุ้งกุ้งเต้น อืมต้องใช้ไข่กลางไหมน้อง จะต้องใส่พะ
เนี่ยข้าว
คำโดนนะ เมื่อทำโดน
เนี่ยข้าว
อืมเขา เขาว่า เออกินกับมือลองต้อนเนี่ย
อืม เดี๋ยวฮะ
เออ
อืม
อันนี้เอาไม่หาหน่ะหนังว่า
เนาะ มาพี่พี่
ตก
อืม
นี่ฮะ
มันกินยาฆ่าเชื้อนิดนึงนะครับ ดูแขนหมุนนี่ดิอ้าวหล่นยาใส่
อืมเอานะฮะ
ไอ้หมองแล้ว นี่ครับเขาเรียกว่าเราปะนะฮะ เดี๋ยวทางวันเดี๋ยวเดี๋ยวมาทำเป็นก้อยปลาซิวทีนี้ แต่ว่ายังไม่มีเมมดแรงเลย หัวน่าอร่อยอ่ะ อืม ไปเย็น ปลาไหล ปลาไหลหน้าซ้อนกิน ซ้อนขึ้นมานะครับ สดๆเลย ถ้าไม่ใช่ปลาไหลเลี้ยงนะขี้อร่อยอ่ะ เออสับไปใจ
อืม
อืมนาทีบ้านก็แม่ อันนี้ผมเจอน่ะ อืม น้ำชมก็มี
ยี่เลย
อืม สุดยอด
อย่าไปจำมันนะ
อืม
หน่อยยี่เป็น วางหมดแล้ว วางลงแล้ว
อืม อืมลืมบอกนี่คือผักเดือน นะครับผักเดือนนะ เอาตามผังน้ำนั่นน่ะ เจ้าโยระบุพาแหละได้ไหมอ๋อเจ้าอืม ว่าตัวแม่เหงือบมีไหนอ่ะเขาสกเขาให้คนเหงือบให้เขากล้องอย่างนึงตึ๊บลง ปลา
เขาเขาใหญ่ๆ
เขายังนุ่งเขาน่ะ ใช่ป่ะ
แล้วเดี๋ยวผลยังหอมอ่ะ
คืออะไรเขาแข็งที่ซีหนูรู้อะไรอ่ะ
อย่างอ๋อ
เขาครอบ
นะปูแบบนั้นนะลุงกองนะเป็นคนไทยเขากินปูไตมั่งเขาเรียกว่าปูไตแบบ นั่นก็คือปูเต้นนั่นแหละฮะเพราะว่ากงหยิบปากเขาก็เอาเนี่ยเอาเนี่ยออก นะฮะแล้วก็ปล่อยเขาไปทั้งตัวเลย ปูแบบเนี้ย เป็นปูที่เขาตำกล้วยอ่ะ อืมเมืองไทยเขาจะตำกล้วย อร่อยเออเนี่ยไปซ่อนกลาง เนี่ยครับปลาช่อนกลางนะมันจะให้รู้เนื้อมันนะมันจะไม่เหมือนเหอะเอากะ เนื้อมันจะไม่เหมือนปลาช่อนประเทศไทยมันจะไม่มีก้างในเนื้อนะครับเนี่ยเนี่ย ก้างมันมีเด็กตรงข้างหลังเฉยๆนะครับเออ ร้อนอืม อืม นี่นะอันนั้นไม่มีก้างเลยนะฮะ เออร้อน ให้ทั้งกุ้งเต้นให้ทั้งปลาเผานะฮะที่นี่ เนี่ยกุ้งเต้นนะ
ยังมีปูอีกครับ
อืม ก็กล้องตัวถุงนี้ ข้าวเหนียวอร่อยอ่ะ
อืม
เดี๋ยวต้องใส่ความแรงทั้ง
ผักไข่เยอะ
อืม เมื่อกี้ยังเตือนอยู่นะครับเนี่ยเรียกพี่เข้าตาแล้วไม่เตือนนะฮะ ก็เลยเสียชีวิตไป
不用点了ครับ
ทำไมทำตัวแหละทางว่างบ้านอ่ะ
ครับเรากินอะไรเนี่ย
มาเลยสวย ต้องทำหู
กินอะไร กินอะไร
บอกว่าไปทำก็ มาทำไมไม่เอา
อะไร
ๆผมว่าใส่ถุงมือ
อันนี้มันมันเหมือนกุ้งว่า
ผมว่า เยี่ยมเยี่ยมเองอ่ะ
อืมอืม
ยื่นคมอ่ะ
อืม อืม
หันแขน หันมือ
อีอ่องแอง <laughs> ฮ่าลูกใจมันนังเปิดนั่นน่ะ
อืม
เออ <laughs> เรียกเมเรียกเมของบ่าวบ่าวหม่องเขามากินด้วยไม่ยอมกินเลยนะครับ แล้วก็นั่งอยู่คนเดียวตรงนั้นน่ะ <laughs> ก็ปันมาว่า เนี่ยเนี่ยพวกเราเข้าปากมันก็จะหัวเราะบ่อยๆแบบนี้แหละ ตั้งแต่วันเมื่อเนี่ยตัว เนี่ยทำกินปอฮะพอมันไปหาน่ะพวกกินจังไหนได้กินลงน้ำบกกันหรือเปล่า
โล่เว้ย
อืมลองชิ
มันมันใบวินุ่น
อร่อยนะ
วันนะวันก็มาวันหูมันน้อย
ก็พูดอย่างนี้ ไม่เหรอจุกไม่เหมือน น้อยแบบมียากัดเนี่ยมา ตกลงมันเป็นกล้วยอ่า กล้วยกุ้งหรือว่ากล้วยปลาไหลวะเนี่ย ครับ อืม
อืมอืม ยาวของมัน จำจำโน
อะไรนะมันกับปวดนะ
นั่นนะ
อืม อืม
อืม
ได้
อืม ทำไม่เปิดชาลนี่เนี่ย
อืม
อืมคึกคึก โอเคครับพี่น้องม้วนซิวก็ใต้หนังแดงก็จะลาพี่น้องไปก่อนนะครับสำหรับคลิปกินก้อยกุ้งกับปลาไหลย่างนะครับแต่ว่า ต้องกินให้หมดเพราะว่า อันนี้ก็ยังไม่หมดนะครับของวาวมองวาวสวยวาวไว้นะครับละมุนก็จะลาพี่น้องไว้ก่อนสำหรับคลิปที่บรรยากาศในทุ่งนานะครับที่เถียงนาโอเคขอบคุณที่ติดตามนะครับ
ขอบคุณครับ
อืม